สวัสดีครับมาดูที่สวยๆกันนะครับ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สวยงามเลยนะครับ อยู่ที่อบต.ไคศรีนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ อยู่ใกล้นะครับ ห่างจากอบต.สองร้อยเมตรนะครับ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสน เก้าหมื่น บาทนะครับ เนื้อที่ หนึ่งงาน สามสิบห้า ตารางวานะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางสามารถสร้างบ้านได้ เต็มหลังเลยนะครับ เราสามารถเสิร์ชหาข้อมูลเข้าใช้คำเสิร์ชใน Google Map ว่า สนง ก็คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่ผืนนี้ก็จะอยู่ด้านหลัง ร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูก็จะห่างจากวัดอาฮงแก่งอาฮงศิลาวาสอยู่ไม่ไกลเลยนะครับ ไม่ถึง ประมาณ ห้า กิโลได้ แล้วก็ห่างที่แล้วก็ห่างจากสะพาน ไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ แค่ หก กิโลเมตรโดยเฉลี่ยเองนะครับ ถือว่าเป็นที่ที่มีทำเลที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ อยู่ห่างจากถนนใหญ่เข้าไปในซอยไม่ไกลมากนักนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ในการที่จะทำเป็นที่อยู่อาศัยมากๆเลยนะครับผม ขอฝากที่ดินผืนนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่ต้องการที่ดินโซนไหนแจ้งเข้ามาได้เลย หรือใครมีที่ต้องการขายก็แจ้งเข้ามาทางไลน์ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันทางไลน์ ได้นะครับ เดี๋ยวจะใส่เบอร์ไว้ใต้ลิงก์ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ พิมพ์ กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับผม